โอ้โหทำไมมันต้องทับไม้ไว้ มันต้องมีของสำคัญแน่ๆเลย อ๋อไม่ใช่ อันนี้แม่ไม้หรือเปล่าครับเนี่ย แม่ไม้ลูกสองเปล่าวะเนี่ย อ้าว เราต้องไปช่วยพ่อของเด็กอีกแล้วเหรอเนี่ ย
Where did they take him?
โอ้โห
Ain't no business of ours.
มีแคมป์ใครอยู่ตรงนี้วันนี้เฮ้ย มีคนโดนมัดอะใช่ป่าวะ ข้างหน้าดิ้นเป็นปลาดุกเลยนี่เรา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 มาช่วยเขาก่อนนะผม
Quick,
ปล่อยตัวประกัน มาคนดีครับผม
cut him free.
ผมมาช่วยคุณแล้ว ขอบคุณครับพี่ที่บอกผม ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่ เปียง headshot เปียง headshot เอาอีกตัวหนึ่งเออ triple kill โป้งโป้งโอ้โหหงายไปดิครับผม มันเริ่มมันเริ่มไม่ใช่ละ เปิดกระบาลก่อน เปิดหมวกก่อน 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 เออ ตายไปซะ โอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคนโดนมาลาก เออปล่อยตัวประกันให้เป็นอิสระครับผม เมื่อกี้จะตัดไม่ได้ตัดสักที เวนอยู่ดีมีคนมันไล่ยิงเฉยเลย นี่ไง พบกับลูกกับเมียคุณซะ แอนเดรียเหรอ